โอเคครับทุกคน มันมาอยู่กับ map The Shock อ่า ผมบอกเลยว่าผมไม่อยากจะตัดช่วงไหนออกไปเลย ผมอยากให้ทุกคนดูเต็มๆ คลิปนี้คือ no no แบบไม่มีคัดไม่มีอะไรเลย ผมจะมาเล่นให้ดู ไงผมมาร์กนะ ผมเป็นตัวละครในเกมนี้ อืม มันแปลกๆมากๆเลยว่าไหม อยู่ อยู่เพื่อนของผมสามคนก็หายไป มีเพื่อนคนสุดท้ายที่ได้หายตัวไปได้ส่งข้อความมาหาผมว่าช่วยด้วย หลังจากนั้นผมก็ติดต่อพวกเขาไม่ได้อีกเลย มันแปลกๆใช่ไหมล่ะ โดย อืม ที วัน เอส เกม อุ๊ย ดังนะฮะ ดังนะ ลดเสียงให้ โอเค ช่างเถอะ เดี๋ยวเขาต้องออกไปตามหาเพื่อนๆของผม ควบคุมผมดีๆนะ ที่นี่คือบ้านของผมเองนะ แป๊บนึง ครอบครัวผมหลับหมดแล้ว ไปกันเถอะ เนื้อเรื่องดีมาก ไม่อยากตัดเลย เล่นแล้ว โอ้โห เดี๋ยวจะเล่าท้ายคลิปให้ฟัง คือสตาร์ทรถก็ตามที่เขาบอก คือบอกเลยว่าเกมนี้สมบูรณ์แบบมาก ถ้าเกิดเขามาดูคลิปผมก็ ช่วยสร้าง map อีกภาคสอง มาก เพราะว่าสมบูรณ์แบบมาก อาคารนี้ดูโทรม ดูโทรมนะ จริงไหม อันนี้ต้องเก็บเกียงตะเกียง อันนี้มัน เดี๋ยวมันจะไม่สปอยดีกว่า ดูตามผมไปด้วย ตะเกียงเก็บ เก็บไปดีกว่า ข้างหน้ามีห้องสามทับสี่ด้วยล่ะ น่าจะเข้าไปได้นะ เจ็บเปิดประตู เออ ผมลืม ผมลืมใช้ ใช้ตะเกียงว่ะ โทษที เก็บมาแต่ไม่ได้ใช้ เปิด <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมมันมืด ห้องเก็บของสามทับสี่แล้วเนี่ย เฮ้ย ปีหน้ากูขึ้นมสามแล้วเว้ย โอเค คือออกแบบฉากได้ดีนะ ไม่ได้เก็บของด้วย ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ยว่าห้องสามทับสี่มีที่ มีห้องเก็บของด้วย ถ้าภาคไม่ ถ้าเกิดภาคไม่ดีอะไรก็ต้องขออภัยด้วย อันนี้ผม อ๋อ นั่นไง ห้องเรียนข้างหน้า ว่าแต่มีแสงอะไรมาออกมาด้วยล่ะ เกมนี้เล่นไม่นานเลย เคเหรอ ข้างหน้าทางตันแล้วล่ะ แต่มีประตูอยู่ ไปสักหน่อยก็แล้วกัน มาร์คตอนเล่นอ่ะ แบบสักหน่อยแบบเยอะมากอ่ะ อุ๊ย แต่เขาทำฉากได้ดีนะ ถึงบางโมเดลอาจจะไม่ค่อยดีมาก แต่ว่า พวกโมห้องเก็บของเหรอเนี่ย ดีละ เผื่อเพื่อนๆจะอยู่ที่นี่ <laughs> ที่นี่ สวัสดี มีใครอยู่ไหม นี่ฉัน นี่ฉันเอง มาร์คไง ขอเพิ่มอะไร ข้างหน้ามีทางแยกเหรอ ไปดูหน่อยดีกว่า คือแบบฉากออกแบบได้ดีมาก อืม อืม กูว่ามึงโดน เฮ้ย ไม่สปอย ไม่สปอย ให้คนดูไปดูเอาตอนท้ายเอง โอเค มึงโดนตีมึงโหเนี่ย เจ็บหัวจัง เมื่อกี้อะไรกันวะ ว่าแต่ที่นี่คือสวนของโรงเรียนนี่ มันยาวใช่ไหม พ่อมึง มันไม่ตกใจนะแบบว่า ตอนแรกๆเล่นอะโคตรตกใจอะ เด็กที่ไหนเอาตุ๊กตามามัดไว้ตรงนี้เนี่ย ตกใจหมดเลย ตอนแรกๆ ตอนแรกๆอะ ไอ้เหี้ยตกใจมาก สะดุ้งหัวใจแทบวาย จู่ๆก็โผล่มา โอ้ยังไม่ทันตั้งตัวเลย อันนี้ตั้งตัวได้รู้แล้ว โอเค รู้สึกดีเนาะ เล่นแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรมาก เกมนี้ไม่มีอะไรมาก ทำไมทางมันยาวจังเลย กูคิดแบบนั้นแหละ แมปมากดีมากเวอร์ ผมบอกเลยเขาทำสองสามแมปก็คือ สอง ดี เกม ไทยซับ แล้วก็อิงซับ ก็คือซับอังกฤษให้คนอังกฤษมาเล่น ผมอยากแนะนำเลยคนที่ดูช่องผมเนี่ย ถ้าดูอยู่อะ เล่นเลย เล่นเลย บอกเลยว่าต้องเล่น คือต้องเล่นอะเกมเนี้ย ยังไงก็ต้องเล่น เสียงคือตลก ทำไมกูตกใจวะ โอเค เวรแล้วไง พื้นทรุดซะงั้น โอ้โห ฉากออกแบบดีนะ รายละเอียดค่อนข้างเก็บ ตะเกียงก็นั่นไง ที่นอนเหรอ ดีละจะได้พักสักหน่อยก็แล้วกัน เมื่อยแหละ อยากพัก เจถอนหายใจ เหมือนใครมา มาหายใจรดต้นคอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมา โอ้ ฝันนะเนี่ย ผมพลาดสคริปต์ตรงไหนหรือเปล่า ที่มันให้อ่าน ถ้าเกิดพลาดแล้วก็อ่านเองนะ อืม ก็กดฝันแล้วเนี่ย นี่ฉันฝันไปใช่ไหมเนี่ย กดซับช่องผมได้ครับ แคสเกมทุกเกมนะครับ ส่งมาเลย อยู่ใน Roblox นะ ไม่เอาเกมอื่น ตอนนี้ยังไม่อยากแคสเกมอื่น แค่ Roblox ก็จะ ว่าแต่ที่นี่หรือมือบ้านเลย ใช่ มือบ้าน ข้างหน้าเรา ตรงเนี้ย มันเหมือนบาร์เลย เออ มันดูมีโต๊ะนะ แต่ไม่ใช่ มันคือบ้าน มาเสียงกรีดร้อง กูจำได้ อืม เสียงกรีดร้องงดงามเหลือเกิน อะไรของกูเนี่ย เสียงเมื่อกี้นี่มัน มันเหมือนเสียงแค่เหมือนเสียงเพื่อนไง เฮ้อ มันโดนโดนมันโดนปัดคอแล้วมั้ง กูว่ามันน่าจะเป็น ศพไปแล้ว ผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดผมเป็นตัวละครในเกมแล้วโห เป็นผมผมวิ่งนะ <laughs> ไม่ตามหา เดินตามทางไปแล้วกัน เราอาจจะฝันไปจริงๆ อืม เสีย โห ไม่ถึงประตูเปิดแล้วเหรอ ตอนแรกที่ผมเล่นผม inner ไว้เยอะมากเลย แต่พอมาอัดจริงๆ ไม่ลงรายละเอียดเลย โอ้โห เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน ดูมันเสียงมันน้อยอะ บางทีผมไม่ได้ยิน ผมอินไม่ได้ไง อุ้ยแต่ map นี้เป็น map แรกเลยที่ว่าเล่นแป๊บเดียวแต่อินมาก inner มาเต็มอะนะกูหยุดเดินเหรอขอโทษที มือมันลื่น ฝันไปจริงสินะ เอาเถอะ ไปกันดีกว่า map นี้ความพีคอะ อุโมงค์เหรอ มันเชื่อมไปที่ไหนกันนะ เสียงดินถล่ม เดินไปต่อเลยกัน โห ดูใหญ่จัง เหมืองแล้วเนี่ย ทำไมมีเหมืองใต้โรงเรียน ผอ ถามผอดูนะ เผื่ออาจจะมีศพนักเรียนอยู่ในกล่องนะ <laughs> ถ้าเกิดผอทำอย่างนี้จริงๆอ่ะ คือเหมืองเนี่ย ไม่ควรสร้างใต้โรงเรียนเว้ย เออ บางทีถ้าเกิดสมมติโรงเรียนแผ่นดินไหวเนี่ย มันทรุดเนี่ย โรงเรียนจมใต้เหมืองเลยก็ได้ ถ้าเกิดเหมืองมันใหญ่นะ ถ้าเกิดเหมืองมันใหญ่เท่าโรงเรียนเลยนี่ แผ่นดินไหวครั้งหนึ่งคือโรงเรียนทรุดแหละ ไม่ควรสร้างครับ ยังไงก็ห้ามสร้าง ถ้าเกิดสมมติ มันมีช่องโหว่เล็กอะ เด็กตกลงไปไอ้เหี้ยจบเลย บันไดทรุดมาก บันไดมันไม่น่ารอดอะ ผมบอกเลยว่าเราไม่ควร ยังไงก็ได้อะ คือไม่ควรสร้าง เหมืองไว้ใต้โรงเรียน อ้าว เอาไง ผม เราเองนะ เบล ทำไงอะ อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ทำเสียงผู้หญิงนะ ทำไมล่ะ นี่ฉันเองนะ มาร์ค ฉันรู้ ฉัน ฉันรู้ ต้องตาม ต้องตาม เฮ้ เธอเป็นไรไหม กลับกันเถอะ ฉันจะพาเพื่อนๆกลับไปด้วย Family โคตร Family เลย นายกลับไปเถอะ โอ้โห เดินได้ยังเนี่ย น่าจะเดินได้ละ เออ เดินได้ละ ไอ้เจ๊ อันเนี้ย อัน เบล เบล อ่ะ เบล ไม่นะเบล หายได้ไง อะไรทำให้ อะไรคือแรงจูงใจทำให้เธอหายไปในนั้นน่ะ เธออาจจะเป็นคนเขินอายก็ได้ อุ้ย แต่เบล ต้อง ถ้าเกิดเบลมีชีวิตเบลไม่น่าจะหายไปไม่ใช่เหรอ เบลเธออยู่ในนี้ใช่ไหม มั้ง นายกลับไปซะ ที่นี่เราไม่ต้องการนาย โอ้ เสียงชายปริศนา นั่นใครอะ ซิดเหรอ มึงใช่ไหมซิด สคริปต์สิ สตอรี่มาสิ เอาจะ ซิด ไปหาหมอไหมซิด คอเป็นไรอะซิด ใช่ ฉันเอง นายกลับไปได้แล้ว ไม่ ฉันจะไม่กลับ ฉันจะกลับไปพบทุกคน อ้าว หาย หายแล้ว พ่อจะใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาได้หรือไง พ่อเป็นซุนโกคูอะ เอ้ย มึงไม่กลับไปเองนะ โอ้โห แย่แล้ว มาร์ค โห มาร์คไม่พูดเลย เสียงเปิดประตู เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดิน ให้หน้านี้ก่อน จะได้รู้เรื่องเรื่องด้วย เดินนำก่อนสตอรี่ซะละ ซิสเบล อยู่นี่ อยู่ในนี้ใช่ไหม กุญแจเหรอเนี่ย เก็บไปด้วยแล้วกัน เดี๋ยวไม่ต้อง เก็บ เก็บ โอเค อุ้ยสิบสองนาทีแล้ววะทำไมมันนานโคตรเลย แบบนี้มันนานอะ ทำไมคืนนี้มีแต่เรื่องบ้าๆเกิดขึ้นกับฉันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลย นั่นสิ มึงอาจจะเป็นคนดวงซวยก็ได้นะ เกิดมาทั้งชีวิตสวยๆ แต่มันต้องมีบ้างแหละ ไม่มีใครมั่งหรอก เกิดมาดวงซวยชิบหายไว้วอด แบบเดินไปไหนรถระเบิดตุ้ม คนฆ่ากันตาย เป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ยเบล เธออยู่ในนี้ใช่ไหม ใช่แล้ว ฉันอยู่ในนี้เองแหละ ซิส เบล อยู่กับนายใช่ไหม นานจังวะ มึงเดินกี่กิโลเนี่ย นานกว่าครั้งนี้ ใช่ เบลอยู่กับฉันเอง มันไม่มีกฎวิ่งเลย น่าจะต้องตามลาย story ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ดูนี่สิ หัวใครเอ่ย Holy shit นั่นมันหัวเบลนี่นา แกฆ่าเบล ไอ้สารเลว อย่าโร แกตายแล้วครั้งหนึ่ง อย่าคิดว่าแกจะตายอีก แกจะตายใหม่อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ ฉันจะฆ่าแก โห แล้วห้องแม่งบิวอะ มึง แกจิ้มแม่ง โอ้โห เนื้อเรื่องพีคไหม พีคดิ คนเล่นแรกๆอะพีคมาก ไปต่อใน map ของเขาดีกว่า map คนเดิมสร้าง อันนี้ก็มัน ค่อนข้างเป็นเพลงฟัง ไอ้นี่ เราจะมาฟังกันแล้วจะอธิบายเกมว่าเป็นยังไง เนาะ เผื่อใครดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกทีหนึ่ง เราจะอธิบายให้ฟัง โอเค เกม เดี๋ยวเราจะ โห ด่านนี้นี่มัน Amazing โอเค แค่นี้ แค่นี้พอ พอ พอแล้ว โอเค สำหรับเนื้อเรื่องนั้น ดีไหม ดี เฮ้ย เขาเป็นไรอ่ะ อันนี้คืออะไรเพื่อนของเขาที่เป็นคนสร้างเหรอ หรือเขา อืม ป้ายหลุมศพเขา สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ให้เพื่อนเขาแหละ อย่าบอกนะเพื่อนผู้พัฒนาเกมด้วยกันตายไปแล้ว โอ้โน ไม่นะ กูไม่เห็น The Shock ภาคสองแล้ววะ โอเค เรามาอธิบายเรื่องตัวเกมกันดีกว่า ตัวเกม นั้น ค่อนข้างดีเลยทีเดียว คือ storyline อะไรพวกเนี้ย ไทม์ไลน์ค่อนข้างดี วางได้สมบูรณ์แบบมาก ทำให้ผู้เล่น ที่ คนชอบแนวประเภทเนี้ยค่อนข้างอินได้ไวมาก โอเค ส่วนเรื่องที่สอง ความ ความสวยงามของการปั้นโมเดลใน map ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่บางอันก็อาจจะไม่สวยแหละ อย่างพวกบ้านอะไรพวกเนี้ยมันดูใหญ่เกินไปไง คือบางทีตัวละคร Roblox เนี่ยมันเล็กมาก บ้านมันใหญ่ มันก็ดูเวอร์เกินไปไง อย่างที่สาม sound ประกอบเอฟเฟกต์ ถ้าระหว่างอยู่กับระหว่างแบบ perfect กับ ค่อนข้างกากเนี่ย อยู่ให้อยู่ระหว่างเกือบ เกือบ perfect ก็คือประมาณปานกลาง medium normal medium แล้วก็ high ใช่ไหม แต่เราจะเปลี่ยนเป็น เราจะเปลี่ยน high เป็น perfect แล้วกันเนาะ ผมให้อยู่ที่ medium แล้วกัน ความ สมบูรณ์แบบนั้นของเนื้อเรื่องนั้นค่อนข้างได้ map ให้เท่าไหร่ ให้ สิบเต็มสิบเลยผมค่อนข้างอินมาก กับการตายของเบลนั้นค่อนข้างพีคโคตร เป็นการปั้นโมเดลที่ สวยได้อยู่ ชุดที่เขาให้ ตัวละครในเกมใส่ก็เป็นชุดนักเรียน โมเดลพงโมเดลผม การทำแอนิเมชันของตัวละครอย่างซิสนั้น ที่คอจะหมุนหมุนหมุนหักเรื่อยๆ ก็ดีเลยทีเดียว มาดูเหมือน ผีไทย เออ แต่มาในรูปแบบของ ของนักเรียนที่ใส่ชุดนักเรียน และกำลังถือหัวคนอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ให้สิบเต็มสิบเลย สำหรับใครที่จะให้น้อยก็ได้ หรือจะให้เท่ากับผมก็ได้ ให้คนดูไปพิจารณาเองก็แล้วกันนะ มันไม่มีใครชอบเหมือนกันไปสักทุกเรื่อง ใครจะเบื่อก็แล้วแต่ แต่ผม ให้เลยสิบเต็มสิบ ค่อนข้างดี เป็นการเล่าเรื่องระหว่างเพื่อนสามคนที่หายไปโดยปริยาย แต่ว่าคนสุดท้ายนั้นดันส่งข้อความมาว่าช่วยด้วย เพื่อนหายไปสามคนแต่พบแค่หนึ่งคน อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาต้องการสื่ออะไร แต่ก็นะ มันก็ดีแหละ เชื่อเถอะ ผมก็ปั้นไม่ได้ ผม ที่ค่อนข้างเรียนเรื่องปั้นโมเดล ผมก็ยังปั้นไม่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างใช้ ใช้เวลาเยอะ และการทำเกมพวกนี้นั้น ถ้าเกิดทำภาพขยับด้วย ค่อนข้างลำบาก สุดยอดไปเลย ให้ สิบเต็มสิบเหมือนเดิม โมเดล ให้หกเต็มสิบพอ นะ ใช้ได้อยู่ มันก็ very good นะ หรือใครอยากจะให้น้อยกว่านี้ก็ได้ แล้วทำไมตัวละครกูลืมใส่หูฟังกับ ตุ๊กตาวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เอ้ย ลืมใส่กระเป๋าด้วยนี่หว่า เออ เอาเป็นว่า ความ perfect นั้น ของตัวเกมนั้นค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลย มีมีไทยซับให้ด้วย หรือ ซับไทยนั่นแหละ ค่อนข้างดีทำให้ผู้เล่นที่อ่านอังกฤษไม่ออก เล่นได้ หรือ คนไทยที่อยากเล่นก็เล่นได้ เพราะมีภาคไทยอยู่ เอ้ย ภาคอังกฤษอยู่ โอ้ แต่ผมเห็นคนเล่นแค่สองคนน่ะ ตอนที่กลับมาอัด เห็นคนเล่นสองคนก็เขาน่าจะเป็นคนไทยแล้วเนาะ เพราะเป็นเกมไทย โอ้ ถือว่าใช้ได้เลย อันนี้ผมไปเจอในโหมด Popular ก็เลย ติด ติด forward มา มาอัด พอดีผมช่วงนั้นเบื่อก็เลยไปหาเกมเล่น แล้วก็เออ มันได้ว่ะ มันดี ก็เลยแบบ ใช้ได้อยู่นะ ก็ โอเค มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น สำหรับฉันให้เท่าไหร่ก็ ไม่รู้สิ ช่างมันเองก็แล้วกันเนาะ แค่นี้แหละ มันสิบเก้านาทีแล้ว ไม่มีการตัดจะลงห้วนๆเลยก็ได้ โอเค แค่นี้แหละ